เอากระเป๋ามา เฮ้ยเอามา เอามาสิ โอ้ย เฮ้ย เหลี่ยมเยอะนะมึง เฮ้ยไม่เห็นมีสักบาทเลยวะ เฮ้ยรถกูรถกูปล่อยด้วยเฮ้ยเอารถขึ้นมาด้วยเฮ้ย เฮ้ยจอด จอดนี่จอด จอด จอด
ฮัลโหลพี่เล็กรีบมาเลยนะร้านสามสามสาม
น้อง มันหลบอะไรตรงนี้
พี่คะหนูขอร้องนะคะพี่บอกใครนะคะว่าหนูอยู่ตรงนี้
อะไรวะ พี่หาอะไรครับ พี่ หาอะไรอยู่เหรอครับ
งั้นเดี๋ยวผมเดินดูก่อนแล้วกัน
พี่ต้องการอะไรครับเดี๋ยวผมช่วยหา
พี่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในร้านไหม
ไม่เห็นครับ
เฮ้ยหยุดเว้ย มานี่
โอ๊ย
กล้ามากนะมึง
ต่อไปนะไอ้หน้าตัวเมียทำอะไรผู้หญิง
ว่ามึงอยากมาเสือกดีวะ
จะไม่ยุ่งได้ไงที่นี่มันร้านฉัน แกจะมาวุ่นวายไม่ได้ ไม่งั้นฉันจะแจ้งความ
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง เฮ้ย รถหายไปไหนวะ อย่าให้กูเจอนะมึง
ไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เป็นอะไรมากไหมคะ
ไม่เป็นไรมากครับ ไอ้เป๋เอากระเป๋ามา
พี่ พี่
เอามานี่
พี่เล็ก ดูนั่นนี่
พี่ ช่วยด้วยครับ
พี่ครับ เป็นอะไรมากไหมครับ
พี่เข้ากระเป๋าผมไป
เอาไงดีพี่เล็ก แจ้งตำรวจไหม
ไม่ต้อง เดี๋ยวพี่จัดการเอง ถ้ารอตำรวจนะ คงจะถึงชาติหน้า ไป รีบตามไป เดี๋ยวผมมานะครับ นั่นไง
พี่ มันเอากระเป๋าเก็บใต้เบาะแล้ว
มันต้องทำเป็นอาชีพแน่เลย เดี๋ยวทำตามแผนที่พี่บอกนะ พี่ครับ กระเป๋าพี่
ขอบคุณมากนะครับพี่ กระเป๋าใบเนี้ยมันสำคัญกับผมมากจริงๆ
ไม่ต้องห่วงนะคะ คนแบบเนี้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็นอนคุกแล้วค่ะ
ขอบคุณที่ช่วยผมนะครับ หาเหยื่อดีกว่า หยุด เฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจ จับผมทำไม ฮะ ปล่อยนะครับ ปล่อย